月亮，你别再柔情似水。我的朋友，你别再多愁善感。昨天已经过去，所有的伤心和烦恼已离去。你要相信明天的天空会更蔚蓝。黑撒黑撒梦，那黑撒黑撒梦，黑撒黑撒梦，那就不黑撒梦。昨天已经过去，所有的伤心和烦恼已离去。你要相信明天的天空会更蔚蓝。
ก็ยังรู้อยู่แต่ว่ายังไม่ ต่อเนื่องอะค่ะอาจารย์
พี่รู้เอาเดี๋ยวพี่อธิบายไอ้ไอ้รู้ของพี่รู้แบบไหน
เหมือน ก็เวลาพี่ทำอะไรพี่ก็รู้พยายามที่จะรู้ที่ใจนี่แหละค่ะแต่ว่าบางครั้งอ่ะมันก็ อยู่ไม่ได้ก็หลงไปกับกิจกรรมทางบ้านนะคะ
อืมอืม
อืม
คือคืออย่างนี้นะครับ
พี่เลยเหมือนแบบ
เออเดี๋ยวผม
หลงไปกับความโลภเยอะเกิน
เดี๋ยวคืออย่างนี้นะเพราะว่าไอ้ไอ้ไอ้รู้เนี่ยที่
ค่ะ
ไอ้รู้ที่นู่นที่นี่อ่ะพี่พี่จะไปหาที่ตั้งมันนะ จะไปหาที่ตั้ง
เหรอคะ
เออ พี่รู้ไปตรงๆได้ไหมรู้ไปตรงๆอ่ะ ไม่ต้องไปค้นไปหาพี่ทำอย่างนี้ได้ไหมอย่าไปค้นหาใจมีตรงไหนอะไรเงี้ยอย่าไปค้นมัน
อ๋อก็จะจะง่ายกว่าค่ะ ถ้ารู้ตรงๆอย่างที่พี่ฟังคลิปคล้ายๆอาจารย์อาจารย์สอนแบบนี้ที่เออแต่พี่ก็ยังไม่แน่ใจ
ใช่ พี่รู้ไปตรงๆเลยนะพี่ทำอะไรก็รู้ไปตรงๆอ่ะพี่อย่าไปอย่าไปอย่าไปรู้รู้ว่าเออรู้ที่ใจอยากจะไปใช้ภาษาพวกเนี้ยเดี๋ยวมันจะไปจะไปหาสถานที่
พอเห็นคลิปนี้ค่ะ ค่ะค่ะ
ขอให้พี่รู้ตรงๆไปเลยดีกว่าผมใช้ภาษาใหม่อ่ะรู้รู้ไปตรงๆรู้ไม่ต้องค้นไม่ต้องหา
ค่ะค่ะ ใช่ใช่ ใช่ ค่ะ
เนี่ยอย่างพี่ฟังเนี่ยพี่รู้ไหม
ก็จริงขนาด
เออพี่รู้ไหมเนี่ยฟังอยู่เนี่ยรู้ไหม
ค่ะ ค่ะรู้เลยค่ะ
เออรู้เลยพี่เอารู้นะเออรู้ไปตรงๆไม่ต้องค้นไม่ต้องหานะเดี๋ยวผมให้ใช้สูตรใหม่
อืม
นะเพราะว่าบางทีเนี่ยคนเนี่ย
อย่างนี้ง่ายจะง่ายกว่า
คนเนี่ยจะไปหาที่ที่ตั้งของไอ้เอ่อไม่ว่าจะเป็นใจเป็นจิตเป็นอะไรที่จริงไม่ต้องไม่ต้องไปค้นมาหาเขาเพราะว่าไอ้ธาตุรู้มันรู้อยู่แล้ว
อ่า
นะรู้ไปตรงๆเนี่ย
อาจารย์คะพี่เขาจะถาม
หืม
พี่เขาจะถามว่ารู้ตรงๆอ่ะอย่างสมมติว่าพี่เนี่ย ที่ที่ที่ทำอ่ะสมมติว่าพี่ล้างจานพี่ก็ พี่ก็รู้กับการล้างจานอย่างเงี้ย
ใช่ใช่แล้วพี่ไม่ต้องไปค้นหาว่าใจมันอยู่ไหนอะไรพวกนี้ไม่ต้องไปค้นมัน
ใช่ไหมคะ อ่า
คนมันจะพลาดตรงไปค้นมันเนี่ยเออคนมันจะไปค้นมันเนี่ยแหละมันก็เลยพลาด
ที่จะง่ายนะ ใช่ รู้แต่จะง่ายกว่า
นะ
ค่ะก็
ผมผมพยายามพยายามแก้ไขในสิ่งที่ทุกคนเขาติดกันเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยคนจะไปค้นหาว่าไอ้ใจมันอยู่ไหนอย่างเงี้ยมันจะไปคิดไง
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
พี่พี่รู้ไปตรงๆเลยอย่าไปคิดนะรู้ไปตรงๆอ่ะล้างจานพี่ก็รู้ว่าล้างจานอย่างเงี้ยไม่ต้องไปค้นหามัน
ค่ะ
เพราะธาตุรู้เขารู้อยู่แล้วพี่ทำอะไรรู้อย่างเงี้ยมันคือไม่ไม่ต้องค้น
ค่ะ ค่ะ
พี่ทำอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่จะเข้าใจเองนะอย่าไปค้นมัน
ที่คิดว่าที่เชื่อมั่นตรงนี้ที่สุดแล้วค่ะตอนนั้นเนี่ยค่ะ
อืมอืม
อาจารย์บอกให้รู้ตรงๆเนี่ยจะง่ายขึ้นเลยจะง่ายกับพี่มากๆเลย
อืมรู้ไปตรงๆไม่ต้องไปค้นไปหานะ อย่าไปค้นมัน
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยค่ะ ก็ที่อาจารย์ว่าไม่ให้ไม่ต้องฟังคลิปแล้วมันก็ไม่รู้จะฟังอะไรค่ะอาจารย์
อืม
เพราะว่าเพราะว่าพอฟังบางคลิปก็ได้ได้แนวทางอะไรเงี้ยได้กำลังใจ
อืมอืม
แต่แต่ก็มีบางท่านบอกว่าอย่าเพิ่งฟังตอนที่แรกๆนี่อย่าเพิ่งฟัง
อืม
ให้ตั้งใจให้ตั้งใจหมายถึงว่าตั้งใจสังเกตหรือว่าเรียนรู้ไปก่อน
อืม
มันน่าจะเป็นอย่างนั้นไหมคะ
เออ นะผมที่จริงอะผมก็ผมพยายามหาหนทางนะที่มันจะเร็วเนาะ นะผมพยายามปรับหนทาง
ค่ะ
แต่ก่อนมันจะใช้คำว่าสังเกตเดี๋ยวนี้พี่ไม่ต้องไปสังเกตหรอกนะผมใช้ผมใช้คำใหม่ว่ารู้ตรงๆรู้ไม่ต้องค้นไม่ต้องหา
ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้ดีกว่า
อืม
รู้ไปตรงๆไม่ต้องค้นต้องไม่ต้องหา
ใช่
ให้สูตรใหม่พี่ดีกว่า
มันจะรู้ได้ทุกเรื่องได้ได้ทุกเรื่องเลย
รู้
แล้วเราก็ไม่ต้องไปค้นหาใจอย่างว่า
ไม่ต้องไปค้นหาใจนะเพราะว่าไอ้รู้มันรู้อยู่แล้วพี่ต้องทำนะทำลักษณะว่ารู้ไปเลย ล้างจานก็รู้รู้ไปเลยรู้ไปตรงๆอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
นะล้างจานปุ๊บเรารู้ไปเลยอ๋อตอนนี้ล้างจานอยู่ ขยับไม้ขยับมือเอาเรารู้อยู่อย่างเงี้ย
ค่ะ
รู้แบบเนี้ยเพราะว่าท่านรู้เขาทำหน้าที่รู้ คุณไม่ต้องไปหาเขาหรอกเขาเขาทำหน้าที่รู้อยู่แล้วเขาทำหน้าที่ของเขาอย่าไปยุ่งกับเขานะก็ทำอะไรก็รู้ไปอย่างเงี้ยอย่าเอาธาตุรู้ไปค้นไปหาเพราะธาตุรู้ทำหน้าที่รู้อยู่แล้ว
ค่ะ
พอจะพอไปค้นเขาปุ๊บเนี่ยมันจะไม่เจอนะมันจะกลายเป็นความคิดอ่ะ ความคิดมันจะบดมันจะมาบดบังบดบังทันทีเลย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องค้นหาไม่ต้องค้นหา
ถ้าอย่างนี้จะพอ ใจใจสบายสบายขึ้น
ใช่ใช่
เพราะว่าเราทำเรียนก็รู้ไปเลยอย่างเงี้ยสบายสบายค่ะ
รู้ไปเลยรู้ไปตรงๆรู้ไปเลยรู้ไปตรงๆไม่ต้องค้นไม่ต้องหาเพราะธาตุรู้เขารู้อยู่แล้ว
ค่ะ แล้วอาจารย์คะจะต้องหาเวลาสงบที่จะทำอะไรบ้างไหมคะถ้าถึงเวลาสงบ
อะไรนะ
จะต้องจำเป็นไหมคะที่จะต้องหาเวลาที่เราสงบ
อ๋อไม่จำเป็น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 
กับที่จะรู้อะค่ะ ถ้า
เพราะธาตุรู้มันทำงานคือธาตุรู้มันทำหน้าที่มันทำงานตลอดเวลา
ถ้าอย่างเงี้ย
มันมันมันไม่เลือกเวลาด้วยไอ้ธาตุรู้เนี่ยตอนนี้พี่พูดพูดกับผมธาตุรู้ก็ทำงานอยู่
ค่ะ
แล้วพี่เลือกเวลาไหมล่ะก็มันทำงานอยู่แล้วอ่ะพี่จะไปเลือกทำไมล่ะ
ใช่ค่ะ
ก็มันทำงานตลอดเวลาอยู่แล้วพี่พี่ก็ทำอะไรพี่ก็รู้ไปเลยตรงๆเนี่ยพอฟังผมก็รู้ไปเลยว่าฟังอย่างเงี้ย
อาจารย์เยอะ
ง่ายๆฟังก็รู้ไปเลย เพราะฉะนั้นไม่ไม่ต้องไปไปหลบหลบหลีกเวลาหรอกว่าเออต้องต้องว่างก่อนอะไรก่อนไม่จำเป็น ตอนมีงานก็ทำเออ
นะคะเราก็ยังนึกว่าเป็น
มันทำมันทำได้ทุกเวลาเพราะธาตุรู้มันรู้ตลอด
ดีจังเลยค่ะอาจารย์ดีมากๆเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความกังวลว่าเราจะต้องไปปลีกวิเวกไหมอะไร
ไม่ต้องไม่ต้องไอ้นั่นมันสมถะไอ้นั่นจะไปกดอารมณ์ให้สงบไอ้นี่มันไม่ใช่อันนี้มัน มันเป็นรู้ เราเราเรามีเพียงแต่เข้าใจว่ารู้มันอยู่ตรงไหนเท่านั้นเองแล้วเราก็รู้ไปเลย
ค่ะอาจารย์มีความหวังแล้วค่ะ
เออตั้งแต่เราตื่นนอนเนี่ย
มีความหวังแล้วค่ะ
ตอนเราตื่นนอนยันเข้านอนเราก็รู้ตลอดเพียงแต่ว่าเราไม่เข้าใจไงว่ารู้มันรู้ยังไง
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเรารู้ปุ๊บเราจะยึดปั๊บไงรู้ปุ๊บลึกยึดปั๊บมันไม่ถูกมันต้องรู้รู้ไปเลยมันจะไม่ยึดถ้ารู้ไปเลยมันจะไม่ยึด
ใช่ค่ะ
เราต้องเข้าใจว่าธรรมชาติเขาเขาเป็นธรรมชาติของเขานะเขาเขารู้ธรรมชาติเขารู้ไม่ใช่เรารู้ นะ
ค่ะ
มันรู้มันรู้ของมันเองทุกอย่างมันรู้มันเอง นะ ก็ขนาดปวดฉี่ปวดเยี่ยวมันยังรู้รู้ได้เลยใช่ไหมมันรู้มันเองด้วย
ใช่
มันคือพี่ไปตั้งใจรู้ว่ามันก็ไม่ใช่ถูกไหม พี่จะไปสร้างก่อนก็ไม่ได้นะจะไปสร้างหลังก็ไม่ได้ถูกไหมไอ้ปวดฉี่เนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนไม่ปวดฉี่พี่ไปสร้างมันได้ไหมให้เออปวดฉี่ให้ปวดฉี่หน่อยเงี้ยได้ไหม
ค่ะ
ไม่ไม่ได้นะไอ้ถ้ารู้ว่ามันก็มันก็รู้ว่าตอนเนี้ยมันไม่ปวด
ไม่ค่ะ เวลา
พอมันปวดปุ๊บแล้วก็รู้ว่ามันไม่มันปวดอย่างเงี้ยถ้ารู้มันทำหน้าที่แค่รู้ นะตอนนี้ไม่ปวดก็คือไม่ปวดก็รู้ว่าไม่ปวดเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
เออแล้วมันกระทบมาทางไหนอ่ะเออกระทบทางไหนแล้วก็รู้ไปตามนั้นแหละทางช่องทางนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พี่ดี
มีความหวังขึ้นค่ะอาจารย์คะ
เออเออเออแล้วดีขึ้นไหมถ้าปวดถ้าเกิดใช้คำว่าเนี่ยรู้
ค่ะ
รู้ไปเลยรู้ไม่ต้องค้นไม่ต้องหาเนี่ยดีดีขึ้นไหม
ดีขึ้นเลย ดีขึ้นเลยค่ะเพราะมันอยู่ในชีวิตประจำวันเราอยู่แล้วดีเพราะว่าแล้วงานงานก็เยอะ
ก็ใช่ไงแล้วรู้ รู้ไม่ต้องค้นหารู้รู้ไปตรงๆรู้ไปเลยรู้ไม่ต้องค้นหา เพราะรู้มันรู้อยู่แล้วนะทำอะไรก็รู้อยู่แล้ว ปวดฉี่แล้วก็รู้ไม่ปวดฉี่แล้วก็รู้เนี่ยมันรู้อยู่แล้วไง ล้างมือแล้วก็รู้นะน้ำถูกมือแล้วก็รู้มันมีแต่รู้อย่างเดียวตั้งตั้งก็รู้อย่างเดียว ไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องไปค้นหาไม่ต้องไปสงสัยอะไรทั้งนั้นน่ะ นะสงสัยแล้วก็รู้ถ้ามันสงสัยอ่ะมันคิดมาแล้วก็รู้มันก็รู้อย่างเดียวอ่ะตั้งรู้อย่างเดียว
ค่ะ
นะแล้วรู้เนี่ยอย่าไปค้นเขาเพราะว่ารู้เขาทำหน้าที่รู้อยู่แล้วเหมือนตัวเซ็นเซอร์อ่ะ มันเจออะไรปุ๊บมันก็รู้ปั๊บอ่ะใช่ไหมมันเป็นเซ็นเซอร์
ค่ะ
เออ นะเซ็นเซอร์มันปวดฉี่ปุ๊บเซ็นเซอร์ก็บอกว่าเออตอนนี้ปวดฉี่แล้วมันก็รู้แล้ว พอมันปวดฉี่ปุ๊บอ่าเซ็นเซอร์จับไม่ได้เซ็นเซอร์ก็รู้อีกว่าเออมันมันจับไม่ได้มันไม่มีอาการปวดฉี่ เนี่ยมันก็แค่รู้เท่านี้เอง พอหิวเราก็รู้อ๋อตอนนี้มันหิวนะไอตัวความหิวมันบอก พอความหิวมันกินอิ่มปุ๊บอ้าวความอิ่มอิ่มเข้ามาแทนความหิวหายไปแล้ว มันก็แค่รู้แค่นี้รู้ไปตามธรรมชาติที่มันเป็นทุกขณะทุกขณะ ฟังเสียงเอาเราก็รู้ว่าอ๋อฟังเสียงอยู่อย่างเงี้ยเท่านี้เองอย่าไปคิดซ้อน
มันก็จะตัดความมันตัดเป็นความคิดไปเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่
พอเรารู้นะมันมีความคิดอะไรมันก็จะไม่สามารถที่จะแทรกเข้ามาได้ได้เยอะ
ใช่ใช่เรารู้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 ไปเรื่อยๆความคิดมันแทรกไม่ได้
แต่พอเราเรารู้เลย ค่ะ ค่ะอืม
เออ พอมันคิดอีกเราก็รู้อีกอ่าความความคิดก็ดับเพราะเราเท่าทันมันไงเท่าทันมันแล้วมันรู้รู้เท่าทันมันแล้ว แต่การรู้เท่าทันเนี่ยไม่ได้ไปแข่งกับมันนะหมายถึงว่ารู้มันรู้มันรู้มันเอง
ค่ะ
ไม่ได้ไปแข่งเลยกับเขาหรอกมันคือมันมันเร็วขึ้นอ่ะไอ้เร็วไอ้เร็วไอ้ธาตุรู้เนี่ยมันมันฉลาดมากขึ้นมันก็เลยเร็วขึ้น
ค่ะ ค่ะ
มันรู้มันรู้เร็วขึ้นเนี่ยมันไม่หลงไง
อืม ค่ะ
แต่ก่อนเนี่ยมันมันปรุงอะไรปุ๊บเราหลงไปกับมันไงเนี่ยไอ้ธาตุรู้ไม่ไม่ไม่ฉลาด
ค่ะ
แต่พอธาตุรู้ฉลาดปุ๊บมันก็ มันก็หยุดเนี่ยหยุดการปรุงเองโดยอัตโนมัติเพราะมันฉลาด โอเคเนาะก็
ได้ค่ะพอได้
ก็
เอ่ออันนี้มั่นใจมากนะคะอาจารย์มั่นใจมากๆเลยว่าเราทำได้
อืมเก่งพี่เก่ง
เพราะความกังวลคือว่าจะรู้ใจ ขอขอบพระคุณมากค่ะสาธุเลยค่ะ
พี่อย่าไปเอารู้ที่ใจอีกนะไม่ไม่ต้องไม่ต้องรู้ที่ใจแล้วรู้ไปเลยรู้รู้ไปตรงๆเดี๋ยวรู้ที่ใจเดี๋ยวก็เดี๋ยวพี่ไปหาสถานที่มันไม่ใช่
ขอให้สมพรปากว่าเก่ง ค่ะได้ละได้แล้วค่ะค่ะ นั่นแหละค่ะที่กังวลตอนนั้นค่ะ
รู้ตรงเนี้ย
หาจริงๆค่ะอาจารย์หาจริงๆค่ะมันอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยหาจริงๆอืม
ไม่ใช่ไอ้รู้ตัวนี้มันเป็นมันเป็นมันไม่มีที่ตั้งดังนั้นพอไปหาปุ๊บมันเกิดการค้นแล้วมันไม่ใช่แล้ว
ค่ะ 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 ค่ะใช่ใช่ค่ะ
พี่ต้องทำตัวเหมือนเซ็นเซอร์ไปเลยนะมันมันจับอะไรได้มันก็รู้ตามนั้นแหละ เห็นภาพมันก็จับได้ว่าเห็นภาพเนี่ยก็รู้ว่าเห็นภาพ ฟังเสียงก็รู้ว่าฟังเสียงพี่จะต้องไปหาใจตรงไหนอ่ะมันไม่จำเป็น มันก็รู้ไปตามนั้นแหละ
อาจารย์ชี้
นะมันมีรู้อยู่เบื้องหลังก็รู้ไปตามนั้นอ่ะ
อาจารย์ชี้ค่ะอย่างนี้ ค่ะค่ะ ได้ค่ะ ที่จะรู้ให้ทั้งวันพี่ก็รู้ทั้งวันแต่ว่ามันเว้นวรรค
โอเค
<laughs> มันจะมีเว้นวรรคแล้วก็กลับมารู้อะไรเงี้ยค่ะ
ไม่ไม่ ไอตอนมันคิดอ่ะมันมันจะไม่รู้ตอนมันคิดมันจะไม่รู้
ใช่ค่ะ
เพราะดังนั้นเนี่ยพี่ต้องรู้รู้ให้คิดมันดับ
ใช่ค่ะ
รู้ปุ๊บคิดจะดับปั๊บเลย
ค่ะ ค่ะค่ะ ได้ค่ะ ค่ะกราบขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ
ครับครับ
ที่เมตตาตลอดมายังไม่ได้พระเมตตาคนอื่นก็ไปถึงไหนกันแล้ว
แต่
<laughs> จะพยายามจะพยายามค่ะแต่ที่อะค่ะ
พี่พี่พี่จะได้ไหมไม่ช้านี่แล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบพระคุณมากนะคะอาจารย์